สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาดูตัว บอร์ด sub Polk Audio นะครับ ตัวรุ่น HTS สิบสอง หรือว่า HTS สิบ ก็ได้นะครับ ตัวนี้จะมีอาการ ปรับ cross ไม่ได้นะฮะจะวันนี้มีสดอยู่ สอง ตัว นะครับ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นไฟไม่เข้านะครับ ตอนนี้ก็ test อยู่ ก็ รื้อซ่อมอยู่นะครับ ของเพื่อนๆที่มีอาการที่ปรับ cross ไม่ได้นะครับปรับ cross ไม่ได้หรือ ไฟไม่เข้านะครับ ก็ปรึกษาได้นะครับ ตัวนี้ก็ทำการ test อยู่นะฮะซ่อม เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ถ้าไฟไม่เข้าก็ให้ดูที่ ชุด switching นะครับ ตัวนี้ นะครับ ก็ สำหรับบอร์ดภาคขยายก็จะเป็นตัวนี้ ตัวนี้เป็นบอร์ดภาคขยายของรุ่น HTS สิบสอง นะครับ ตัว Polk Audio นะครับ สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไร มากนะครับ ก็จะ นานๆทีก็จะลงคลิปนะครับ ก็สำหรับ ตู้ sub Polk ก็ปรึกษาได้นะครับ ก็สามารถซ่อมได้นะครับ ขอบคุณที่ติดตาม ขอบคุณครับ